สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนะ <laughs> ถอดผ้าออกนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้มาสับหญ้าให้งัวนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เฮามาสับหญ้าให้งัวนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่ต่ายกะมาสับหญ้าเนาะ ก็คือตามหัวข้อที่แม่ต่ายว่าไว้นะคะ หญ้าอันใดนะคะ เหมาะกับการปลูกสำหรับสับให้งัวนะคะ หญ้านะคะ สวัสดีค่ะ ลำพูน สินทองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะคะ มาฟังสาระดีๆ เนาะ สำหรับพี่น้องเลี้ยงงัวเนาะ หญ้าที่แม่ต่ายสับมื้อนี้นะคะ เป็นหลายๆ หญ้าเลยนะคะ แม่ต่ายไปตัดมามื้อนี้ก็มีกินนี่ ทั้งกินนี่ ทั้งลูซี่ ทั้งหญ้าขนบ้านเฮาธรรมดาก็มีนะคะ แต่ว่าแต่ละหญ้าเนาะก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะคะ คืออย่างหญ้ากินนี่ก็สามารถ คันมันบ่แก่แฮงนะคะ ก็คือเอาไว้จัก 45 ถึง 90 มื้อนี่ เฮาก็สามารถเกี่ยวให้งัวกินได้เลยนะคะ บ่ต้องสับนะ หญ้ากินนี่นะคะ โปรตีนสูงคือกันนะคะ หญ้าที่เอามาปลูกนะคะ พี่น้อง หญ้า เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ หญ้าที่มีคุณภาพเนาะ ก็จะมีเป็นหญ้าปลูกนะ จะมีกินนี่ ลูซี่เนาะ กัมบา เนเปีย หวานอิสราเอล แล้วกะเบิดยัง ลูซี่ กินนี่ หวานอิสราเอล กัมบา แล้วกะ เป็นหยังอีก หวานเอาไปแล้วนะ อ้อ แล้วกะมีที่อีกตัวหนึ่งที่แม่ต่ายปลูกก็คือ ที่ว่าไอ้มาใหม่เลยก็มีตัวกัมบานะคะ ที่แม่ต่ายปลูก คือพวกนี้เป็นหญ้าคุณภาพนะคะ เป็นหญ้าที่เฮาปลูกแล้วมันมีโปรตีนสูงนะคะ ถามว่าหญ้าธรรมดาบ้านเฮากะเลี้ยงงัวได้นะคะ แต่ว่าคันเฮามีหญ้าคุณภาพเนาะ งัวเฮากะจะได้อาหารที่ดี ประมาณว่าเนาะ จั่งใดเฮากะหาหญ้าให้งัวอยู่แล้วแหละเนาะ แต่ว่า คันเฮาได้หญ้าที่มีโปรตีนสูงๆ นะ มันก็สามารถเฮ็ดให้งัวเฮางาม งัวเฮาอ้วนได้นะคะ ก็คือบางเทื่ออาจจะกินบ่หลายปานใด แต่ว่างัวเฮาก็จะยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่จั่งซี้นะ ที่หญ้าที่เหมาะสำหรับการสับหลายที่สุดนะคะ ก็คือหญ้าเนเปียนะคะ พี่น้อง เนเปียที่แม่ต่ายปลูกเป็นเนเปีย อ่อนนะ เพิ่งสับหญ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง เป็นเนเปียปากช่องนะคะ นี่นะคะ หญ้าที่เฮาสับแล้วนะคะ เนเปียปากช่องนะคะ ที่แม่ต่ายเอามาสับเนาะ ปลูกโพนหนึ่ง แม่ต่ายบ่ได้มีที่ปลูกหลายนะคะ กะนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ตัวที่สับ แม่ต่ายเพิ่งสับแล้วว่างหั้นนะคะ เดี๋ยวนะ แม่ต่ายอยู่จังหวัดใด เลี้ยงงัวกี่โตครับ แม่ต่ายอยู่ศรีสะเกษนะคะ แม่ต่ายอยู่กันทรลักษ์ ตอนนี้มีอยู่สามแม่นะคะ มีอยู่สามแม่ เนเปียเนาะ เนเปียมันเป็นหญ้าเป็นลำ ของแม่ต่ายสับเบิดแล้วนะคะ แม่ต่ายบ่ได้มีตัวอย่างให้เบิ่งเลย ที่เป็นลำเหมือนลำอ้อยนะคะ เนเปียจะเป็นตัวนั้นนะ เนเปียปากช่องแม่ต่ายปลูกนะคะ ก็จะลำใหญ่ดีนะคะ เฮาเอามาสับ คันมีเครื่องสับมันจะง่ายนะคะ พี่น้อง คือเนเปียน่ะ คือบางเทื่อน่ะ บางคนเขาปลูก แล้วเขาตัดยอดมันมาให้งัวกินนะคะ ก็บ่ผิดนะ แต่ว่าพวกโปรตีน พวกสารอาหารนะคะ ส่วนมากสิอยู่นำลำต้นของเนเปียนะคะ เนเปียจะเหมาะในการสับให้งัวหลายกว่านะคะ หลายกว่าที่จะไปตัดยอดมาให้กิน <coughs> เนเปียนี่ปล่อยไว้เป็นลำ ลำก็บ่ถือว่าแก่แฮง ก็ประมาณเกือบ 2-3 เมตรนะ ได้นะคะ ก็สามารถเอามาสับให้งัวนะคะ โปรตีนอยู่ในลำต้นนะคะ โปรตีนของ ถามว่ายอดมีโปรตีนบ่ มันก็มีนะคะ แต่ว่าการที่เฮาตัดยอดมาให้กินมันก็ส่ำเสียของนะ แม่ต่ายว่าเนาะ นี่เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ มันส่ำเสียของนะคะ คันเฮาปลูกให้มันใหญ่ๆ นะ เฮาตัดมา สมมุติว่าเฮาตัดมาจักสามกอนะ เนเปียกอใหญ่นะคะ สามสี่กอนี่คือเต็มรถแล้วนะ เฮามาสับนี่ได้บักหลายเลยนะคะ ดีกว่าเฮาจะไปตัดแค่ปลายมันมานะคะ เนเปียปลูกหลายบ่ บ่หลายค่ะ แม่ต่ายปลูกในโพน บ่หลาย <laughs> แม่ต่ายปลูก เดี๋ยวมื้อใหม่นะ แม่ต่ายจะพาไปเบิ่งนะคะ มันเป็นโพนนะคะ เป็นโพนปลูกบักพริกนะ เออ แม่ต่ายก็ปลูกเนเปียใส่นะ ช่วงนี้ตัดออกแล้วก็แตกนะคะ ช่วงนี้ฝนดี เนเปียมักน้ำ แต่บ่มักน้ำขังนะคะ เนเปียน่ะมักน้ำ อยู่บ้านแม่ต่าย หน้าบ้านแม่ต่าย แม่ต่ายก็ปลูกนะ เออ ปกติ คือทุกที่ทุกพื้นที่ที่แม่ต่ายอยู่ แม่ต่ายสิปลูกไอ้หญ้าสลายนะคะ แม่ต่ายบ่เห็นไอ้เนเปีย นรกจักรพรรดิ ให้ผลผลิตสูง โปรตีนสูง ออกดอกช้า เหมาะสำหรับคนที่มือ แม่น นี่เห็นบ่นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ คุณประสันนะคะ นี่นะคะ เพิ่น คือแม่นนะคะ คือเพราะว่าไอ้เนเปียมัน เฮาปลูกนิดเดียว พื้นที่นิดเดียวนะคะ แต่พอเวลาเฮาเอามาสับนะคะ มันได้หลายนะ เออ มันได้หลาย เพราะว่าเฮาเอาไว้ใหญ่แล้วก็เหมาะสำหรับการสับคือว่านะคะ คือบางคนเพิ่นปลูกเพิ่นก็อยากตัดให้ คืออยากตัดให้คือกินนี่ คือลูซี่จั่งซี้ มันก็บ่แม่นนะคะ คือมันก็เสียประโยชน์ซื่อๆ แม่ต่ายว่า คันปลูกเนเปียต้องปล่อยไว้ให้ใหญ่นะ ต้องปล่อยไว้ให้ใหญ่แล้วก็เอามาสับนะคะ ได้หลายนะคะ เออ คือบางเทื่อที่พื้นที่ของแม่ต่ายนี่พื้นที่น้อย หลังบ้านแม่ต่ายก็ปลูกได้ประมาณ 10 กอได้ บ่ได้ปลูกหลายนะ แต่ว่าตัดแต่ละเทื่อก็ได้สามโหลดอยู่นะ ประมาณสามกอ สามกอนี่ก็คือเต็มรถสุกนะ คือเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ เออ ปลูกเนเปียแล้วเฮาก็มีเครื่องสับไว้สับหญ้านะคะ จะเป็นการง่ายต่อการเลี้ยงงัวของเฮานะ ของแม่ต่ายก็เป็นงัวพื้นบ้านธรรมดานะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เจ้าของง่ายนะ แต่ก่อนที่เลี้ยงงัวใหม่ๆ เลยเนาะ ที่เลี้ยงงัวใหม่ๆ เลยก็หานะคะ หาหญ้าทั่วไปนะ คือหม่องใดมีจั่งซี้ เฮาก็ต้องไปหาช่วงนี้ เพราะว่าเฮาขังคอก เพราะว่าเขาเฮ็ดนา เฮาเฮ็ดนากันเนาะ บ่มีหม่องปลูกจั่งซี้นะคะ เฮาก็ต้องไปหาหญ้าให้งัว แต่ว่าทุกมื้อนี้ของแม่ต่ายเลี้ยง ทุกมื้อนี้แม่ต่ายถือว่าแม่ต่ายสบายขึ้นหลายนะคะ เพราะว่าหญ้าเฮามีนะคะ หม่องปลูก คือหม่องปลูกจั่งซี้ บางเทื่อ คือคอกจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดให้มันกว้างขึ้น บ่แออัดจั่งซี้นะ เฮาก็ขยับขยายออก ถือว่าสบายดีนะคะ สำหรับงัว สำหรับคนนะคะ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ต่างๆ เนาะ คือแม่ต่ายก็เลี้ยงงัวมาดนแล้วนะ แต่กี้บ่มีทั้งหญ้า บ่มีทั้งคอกนะ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนะคะ ตอนแรกเครื่องสับของแม่ต่าย เครื่องสับของแม่ต่ายนี่นะคะ แต่กี้พ่วงรถไถนา คันผู้ใดติดตามแม่ต่ายจะเห็นแม่ต่ายหมุนเครื่องนะ หมุนเครื่องติดไอ้นี่ อันนี้ได้มอเตอร์มานะคะ เอามาติดใส่นะคะ ก็สบาย สบายขึ้นมาหลายเลยนะคะ เนาะ หญ้าเนเปียน่ะ หญ้าเนเปียน่ะ คันหน้าแล้งอะ ต้องมีน้ำหด หญ้าเนเปียต้องมีน้ำหด แม่ต่ายว่านะ แล้วก็คือช่วงหน้าเนี่ย เนเปียจะงามแฮง ช่วงฝนๆ เนี่ย ตัดแล้วก็แตก ตัดแล้วก็แตกเลยนะคะ คือดี ช่วงนี้เนเปียดี คันเฮาปลูกในโพน ปลูกในพื้นที่ที่มันสูง ที่น้ำบ่ถึงนะคะ ช่วงนี้งามนะคะ แต่คันเฮาปลูกในพื้นที่ลุ่ม ช่วงนี้จะถิ่ม จะถืกน้ำท่วมน้ำหยังซี้ จะบ่ได้ผลผลิตนะ คันเป็นเนเปียนะคะ ชอบน้ำ ชอบน้ำ แต่ไม่ชอบน้ำท่วมขังนะคะ นี่เป็นเนเปียเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ต่ายตัดมานี่ มันอยู่ในโพนแม่นบ่ มันก็มีหญ้าขน หญ้านั่นหญ้านี่ ตัดมา คันเฮามีเครื่องสับพี่น้อง มันก็สามารถที่จะสับใส่กันได้เบิดเลย แม้แต่ต้นกฐินนะคะ ต้นกฐินที่มันอ่อนๆ จั่งซี้ เฮาก็เอามาสับ สับใส่ได้ ต้นกฐินก็โปรตีนหลายนะคะพี่น้อง เนาะ คือบางเทื่อเฮาคิดแต่ว่าหญ้า หญ้า หญ้าไง เฮาก็คิดแต่ว่าต้องหญ้า บางเทื่อมันบ่แม่นต้องหญ้านะคะ ก้างกฐินเนี่ย บางคนนี่แนมมองข้ามเลยนะ แต่ว่าเป็นผลดีนะคะ เป็นของดีสำหรับแม่ต่ายนะคะ แถวข้างทางข้างหยังซี้ก็เป็นของเฮาเบิดเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันบ่มีไผสนใจเนาะ บ่มีไผสิเอาไปเฮ็ดประโยชน์หยังนั่นนะ แต่ว่ากฐินเนี่ยก็โปรตีนสูงคือกันนะคะ เอามาเป็นอาหารงัวเฮาได้คือกันนะคะ แม่ต่ายน่ะสับแม้กระทั่งใบบักพร้าว ใบบักพร้าว ใบปาล์มหมู่นี้นะ แม่ต่ายก็เอามาสับให้งัวกินนะ คือบางเทื่อมันบ่ได้ คันเฮาตั้งโจทย์ยากนะคะ มันจะยาก แม่ต่ายว่านะ แต่ว่าคันมองไปแล้วนะ ทุกอย่างเป็นอาหารได้เบิดนะคะ คือตอนนั้นที่แม่ต่ายเฮ็ดไอ้มันสำปะหลังนะคะ ทุกคนก็จะ งัวกินแล้วตาย งัวกินแล้วท้องอืดจั่งซี้นะคะ มันสำปะหลังนะคะ คันเฮาเอามาเฮ็ดอาหารงัวนะคะ เฮาก็เฮ็ดแห้งนะคะ แล้วก็หมักนะคะ ก็คือเฮ็ดให้มัน เขามีสารไซยาไนด์ที่มันอยู่ในไอ้มันสำปะหลังนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้งัวท้องอืดได้ แต่คันเฮาเฮ็ดให้มันสุก เฮ็ดให้มันแห้ง เฮ็ดให้มันฆ่าตัวนั้นออกไปนะคะ ก็จะเป็นสารอาหารที่ เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงคือกันนะคะ ใช้แทนหญ้าได้คือกันนะคะ เนาะ นะคะ เนาะ มื้อนี้ก็เนาะ สับหญ้า <laughs> นะคะ ผู้ใดมีคำถามหยังก็ถามได้นะคะ แม่ต่ายบ่ค่อยได้มาทางยูทูบนะ ก็สวัสดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ มีหยังก็แนะนำได้คือกันนะคะ เนาะ นี่นะคะ รถ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ขังคอกกันล่ะค่ะพี่น้อง นะ มีอยู่สามแม่นะคะ เหลืออยู่สามแม่ นี่ก็มีทั้งเนเปีย มีทั้งหญ้าขน มีหญ้ากินนี่ ลูซี่ แม่ต่ายก็ตัดมาสับรวมกันเลย กลางกฐินนำนะคะ เสียงกระดิ่งงัวน้อย แม่ต่ายสิไปไล่งัว งัวน้อยแม่ต่ายข้ามฟากไปแล้ว งัวน้อยนะคะ สิไปไล่งัวได้บาดเนี่ยนะคะ จั่งใดกะขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาคุยกันนะคะ นี่นะคะ มีแค่สามแม่นี่นะคะ คันมีหญ้านี่นะคะ คันมีหญ้าสับ มันจะเฮ็ดให้เฮาง่ายขึ้นหลายค่ะพี่น้องนะคะ แม่ต่ายเห็นบางคนนะคะ เพิ่นบ่ได้มีเครื่องสับหรอก แต่ว่าเพิ่นก็สับเอา ตัดหญ้าออกมาแล้วนะคะ ก็หั่นเป็น ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ เอานะคะ ตัวที่สับแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ หญ้าเนเปียสับแล้วได้ หญ้าเนเปียมันเหมาะสำหรับการสับนะคะ เพราะว่าสับมาได้หลายเลย แม่ต่ายบ่ได้จ่งลำมันไว้ให้เบิ่งนะคะ แต่ตัวนี้ก็นี่นะคะ เต็มรถคันนี้แหละ แต่ตัวที่อยู่ในรถนี่เป็นหวานอิสราเอลนะคะ นี่ ตัวนี้จะตัดเอาลำมันก่อนนะคะพี่น้อง นี่แหละ จะตัดเอาต้นมันนะคะ ไว้ปลูกนะ จะเอาเป็นท่อนไว้ปลูก แม่ต่ายก็เลยบ่ทันได้สับอะนะคะ แต่ว่าเนเปียสับไปหมดแล้วนะคะ อย่างหวานอิสราเอลนะคะ หวานอิสราเอลนี่คันเฮาตัดต้นตัดตอมันออกนะคะ ก็เอาให้งัวเลย บ่จำเป็นต้องสับนะคะ คันไผมักหวานอิสราเอลนะ ไม่ต้องสับหวานอิสราเอลนะ นี่เป็นเนเปียนะคะ นี่แหละ งัวก็กินดีนะคะ ของแม่ต่ายบ่มีปัญหาการกินหญ้าสับนะ แต่แม่ต่ายได้ยินหลายๆ คนเพิ่นว่างัวเพิ่นบ่กินหญ้าสับนะ แต่ของแม่ต่ายบ่มีปัญหาเลยนะคะ ก็มีเท่าใดก็กินเบิดนะ สำหรับพี่น้องคนใดเนาะที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ พื้นที่บ่หลายนะคะ แต่เราอยากเลี้ยงงัวนะ หญ้าที่สมควรปลูกก็เนเปียนะคะ โปรตีนสูง เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็มีเครื่องสับสำหรับสับไว้ สับให้งัวเฮานะคะ ปลูกนิดเดียวนะคะ แต่ว่าใช้พื้นที่นิดเดียว แต่ว่าได้หญ้าในปริมาณที่หลายนะคะ นะ มื้อนี้มาทักทายกันแค่นี้เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ แม่ต่ายอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ อยู่อำเภอทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เนาะ เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเนาะ หญ้าเนเปียนะคะ เหมาะสำหรับในการปลูกมาสับให้งัวนะ พื้นที่น้อยๆก็สามารถปลูกได้ ปลูกนิดเดียวก็สับได้หลายเลยนะคะ นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ มื้อนี้ลาไปก่อนนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ